คันว่าจังสันแอปเปิลให้น้องฟังในใหญ่
แอปเปิลรับรับผู้ไทยคือไปนางฟังเลยค่ะ
เอารับผู้ไทยก่อนแอปเปิลแอปเปิล
ละ เอา
ฮะ
ลำผู้ไทยเอาแบบที่เขาถือไปได้ละแบบเขาซ้อมเด้อให้มึงโอ้ยหนอพอมึงโอ้ยหนอแล้วอย่าจะเป็นผู้เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าได้ละ
รับผู้ไทยมวน
โอ๊ยเอาแบบจับแอนจอยตีใหญ่
โดย
เอาจังสันก็ได้
เอาไป
เจ้าเจ้าหยังเกาะ
ของกูอ่อนเฮ้ยอย่า
โอเค
เออคือมึงโอ้ยหนอ
โอเคข่อยเฮ้ยอย่างของเจ้าโอยเนาะโอเค
โอเคไปค่ะพี่เหี้ยขาลำผู้ไทยมวนมวน
ฟังผู้ไทยพี่น้องบ้านดุงเฮา
โอ้เอา ว้าเจ้าลูกคอยกระทรวงไร ว้าว
เอ้าเอ้าเอ้าลูกขอยานผู้ใดล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้ใดล่ะ
โอ้ยนั่นนั่นกูว่าแล้ว
โอ้ยลูกข่อยสั่นมาแล้วลูกข่อยสั่น เอาลงแม่
ไม่เห็นจุก
โอ้
โอ้เอา แป๊ดมาเป็นตาตายแก
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาขี่ฟาลิฟ
หูข่อยก็ดีใช่ไหม
สมัยนี้ล่ะมันมาถือตะบ้างตัว
ร้อยเอ็ดฟ้าปีนอย่าไปบอกให้เพิ่น พูดเพราะๆจ้า พี่เก้ายอด มานงยุ่งท้องจ้าพี่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้า
ห่วยมันแมนอยู่บ่มาแล้ว
ห้าหกกิโลละจ้า
ฮะ
ขอบคุณหลายๆจ้ามาให้กำลังใจ
ฮะ
ละทาน ผู้ฟังเอ้ย
บัดนี้ไข่เพื่อยาได้บัดนี้
แมนมันต้องมีเฮ้ยยาเด้
เพื่อยา
นี่ลูกครูแมนเฮ้ยยาเฮ้ยยา
โอ้
เอาบังดู
ยน้อ
โอ้เสียงดีตลอดเนาะ
หากว่าน้องกันจะว่า
ละว่าผู้ฟังเอ้
บัดนี้กันว่า
เป็นตะลับมวนอยู่
ย
เป็นตะลับคอนแกนมวนอยู่นี่เนาะ
แม่นบ่จะว่า
แมน
โอ้ย
ห่วย มันหลายโอยเลยเด้เพิ่น แม่น
เอา พี่ติ๋ง หลอดไฟพี่ติ๋งร้อนบ่นี่
คู่ตีแมวมาแต่ใส่ใหญ่มึงตีอีปอบ
หลอดไฟนะ
ฮะ
กูนี่ละพากมึงอย่าพากมึง
เอายายตีหนูบ่
มึงจะโอ้ยพ่อโอ้ยแม่แม่กระดอกกูบอกว่าให้มึงโอ้ยนอนแล้วก็เบรกไว้เห็นกูนี่เฮ้ยอย่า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 
เอามาเบาคือจังกะเบรกรถแต่เบรกเบรกวันนี้แม่
อันนี้มึงละบ้าจังไหน
อะไรก็ค่ะ
เพิ่นอยากได้หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเพื่อนสูกันจะมากัน
เออเอาโสไป
<laughs> เราอยากได้หยัง ว่าเบิ่งดู
เอา
เอา
สูกันเอา
เออเอาเออเอาเออ
เอาไปแล้วดอกกูมื้อ
เออเอา
เอาพอแล้วดอกบอนี่เอา
นี้
เอา
เอาคักๆเออหัว
<laughs> ว้าย
คุมไป
มาเถอะ
กูปะตะได้
เอาเนี่ย
มาหัวน้ำเบิร์น
<laughs> ว้าย เอาเนี่ย โอ๊ยมันจิบมาแล้ว จับผู้เบิกแล้วมาล่ำเด้อบัด
โอ้ยเช้าถอยเยัย
โอ้ยเนาะ
ตั้งแต่มึงบอกได้
บ่ได้ง่ายดอกเงิน โอ้ยเนาะ
เอาแบบฮะ
แม่แม่
คือหยังล่ะแม่
แม่ เอา
ได้เลยค่ะ
เอา
โอ้ย
เอา
แม่จะสิให้บ่
นี่มาอดนกยูงทองจ้ะ
เอา
บ้านละ
เอา
ฮะ
เออเอา
ไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจะเอา
เอาจกทั้งนมจกทั้งอีเมน่าบัดนี้หัวคักๆเอาเฮียนะแม่เนาะ
เดี๋ยวก่อน
มึงเป็นยังจะมาจับมาได้
ทั้งจับน้องทั้งตีหีไข่ได้ยี่สิบบาท
ฮะ
ตาหาขอชนขอเป็นสีจะว่าได้ไปร้อยผุติแม่
บ้าบ้าแหละ
เอาลูกลาฝากไป
เอาให้มันเป็นจังหวะจากคนมึงจะเรียกจังหวะกู
โอเค
โอเคเอาไหมพี่
พี่นิว
พี่เหยื่อ
เอาว่าให้แล้วบอก
พี่อ้วม
เอาไหม
พี่อ้วมความจริงนี้
เออพี่ล้อม
บ่ได้ดอกกู
โอ้ยเดี๋ยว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 
อีบ่แล้วมึงหลงขี้ได้ยังไง
เสียงลาฟาว
ฮะ
เสียงลาฟาว
มันคุยน้ำเล่าหลาย
เจ้าเจ้าไปรีบมาถ้าเดี๋ยวไปทีรับอะไร
โอ้ย ละว่า ผู้ฟังเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแม่นอี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแท้
เฮ้ยตั้งสิบวันเป็นสภาพ
เดี๋ยวนะ เอาเงินก่อน
โอ้ย
เอา
บ่ได้
บ่ได้อีหลีสู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่ล่ะ ใช่บ้าง
โอ๊ย
เอ้า
ใหญ่ไม่อยากไปแล้วมึงเจอใหญ่อย่าโดด
เอา
ฉันโดดจริง
อี
ใหญ่มึงเฮ้ยใหญ่ไปแล้วมึงเจอเฮ้ยใหญ่แล้วก็รอกระเดียแท้
ลำผู้ไทยไม่ใหญ่
เอา
แล้วพูดไทยแล้วเอาสิซะ
เอาจังไหนอีกแม่
มันบ่คือดอกแม่ว่าเอาเลี้ยง ลีลาวดี
อ้ายตะกี้กับตัวไข่ต้นตำรับหนุ่มยุงทองนี่แหละบดี
เออล่ำแขนก่อน
น้องไข่นี่ค่ะมันโศกนี่มันไห้สะอุกสะอุยพี่น้องบ้านเรานี่จะไห้น้ำตานี่โห่งไปไหน
เออ แม่มากแบบโศกๆลีลาวดีไปเอิญเอาผัวแม่
ลีลาบดี ตอนไปนะผัวอยากให้ผัวซีกนะบอก
เอออยากให้ผัวกับเมียกับบ้านจังสิแม่
แล้ว ลีลาวดี
ฮะ
ลีลาวดี
ผู้ใดเอาปี
เอาแบบ
โอ้ย
ลีลาวดี
อีผากอีกระบองมึงเอ้ย
ฮะ
ลีลาวดี
อ๋อลีลาวดี
เอาตอนโศกๆตอนจะไปเอิญเอาผัวจากไอ้ผัวสิงแล้วล่ะ
เต้
จ้าเพื่อนว่าขันน้ำเรื่องนี้ผ่านเพื่อนจิจ้างเขาเลย
อีนี่เต้
ฮะละฮะละแม่มักจังสั้นละละ
เออเออเออเอาเอาเด็กมามือฟื้น
ไป
เอาเลย
อีเจ้าภาพไง ไปนั่งหัวน้ำกันสักสองชั่วโมงจังแม่ เอากระดาษทิชชู่น้ำเหล้าไหมกูน้ำแน่
เดี๋ยวละฟัง
แก้วหน้ามาหัวผัวจิไก่ผัวจิไลนครหนีไปแต่งงาน
โอ้ย กูไปเอาเงินข้าวเดี๋ยวนึงแก้วหนามาแม่มึงหยัง กูเอาแล้วหัวมึงเลยหันลีลาวดีลีลาวดีอีภาคอีกระบองมึง
เอา อีหยังก่อ
ลีลาวดี
อ๋อลีลาวดี
เออเอาไหม
เอา
ไม่อยากสู้จะมาสอบกันมาตะปาอ้อยพวกกูถามกูเนี่ย
กูสอบแล้วมันอย่างน้ำเงินเศร้ามึงไงล่ะ
โอ้จะเป็นกูยาก
ลีลาวดีลีลาวดี
น้องนี่หักแต่อายหลายคักดอกอีหลี
สะอื่นนั่นแหละสะอื่นอึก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 เลย
สำลีแล้ว
โอ้ย มันโศกคักอยู่นี่เนาะ
ป้าต้นตำรับการสู่ของนกยุงทองเนี่ยน้องไฟ
เออมันเลยเสียงดีไหมฮะ
นี่ครับมันพี่น้องฟังนี่ได้น้ำตาหงนะมันผู้ใด
ป้าดกันไม่เป็นแท็กซี่แม่จากสามขึ้นเที่ยงกันเลยเด้
จ้างนกยุงทองนี่นะ
เออตั้งขนาดหมาตายซ้ำนี่ได้ดิ
อีเด้
เจ้าจะมึงปตอนมันมา
ขันผัวตายกูจ้างโดนก็นี่
สำลีแล้ว
กัดตอนมัน มาเอิญเอาผัวมันเองคักกว่า
ที่ ตอนพี่เอิญนะผัว